สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือบ้านของแจ๋วกัลยานะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะจัดพิธีแซนโดนตานะคะประจำปี 2563 ช่วงที่เราไปถึงนะคะเราก็เดินสำรวจ รอบบ้านนะคะเราจะดูต้นไม้ว่าต้นไหนที่เราพอจะขโมยได้บ้าง <laughs> นะคะนี่ต้นไม้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะก่อนที่เราจะเดินเข้าบ้านนะคะ และก่อนที่เราจะขึ้นบ้าน โอ้ยนี่มันคืออะไรกันคะนี่นะคะนี่มันคือครัวบ้านๆซึ่งเราคุ้นเคยกันนะคะตั้งแต่สมัยเรายังเป็นเด็กนะคะ เนี่ยแจ๋วนี่เขาก็จะเป็นลูกคนสุดท้องนะคะ นะนางคงจะคิดถึงพ่อถึงแม่เนาะเพราะแต่ก่อนเนี่ยครัวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะก็เป็นพิธีแซนโดนตาด้วยนะคะแจ๋วเขาก็เลยอาจจะมีความคิดนะคะในการที่จะ มาทำครัวอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือแบบครัวบ้านๆจริงๆค่ะ เราชอบนะคะบรรยากาศแบบนี้มันรู้สึกมันคุ้นเคยมันดูอบอุ่นนะคะเหมือนเรายังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่เลยนะคะ เขาทำอะไรกันเนาะนะคะเราก็เลยขอดูนิดนึงจ้า ว้าวนี่มันคือต้มไก่นะคะต้มไก่บ้านนะคะ ก็คือคงอยากจะ เหมือนว่าให้มันเปื่อยแบบต้มนานๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเปลืองแก๊สใช่ไหม เขาก็เลยมาต้องมาทำครัวแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอชิมกันนะ
นี่ค่ะบรรยากาศในการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะหลังจากที่เราทำพิธีแซนโดนตาเสร็จแล้วเราจะมารับประทานอาหารร่วมกันนี่เบาะตรอบนะคะตรอบจังกอมเด้อบางพระโอนยืงนะ เบาะตรอบจังกอมนี่สันลอมเมือนเด้อนี่มวน
อ่ะลองดูไป ลองชิมดูน้ำนี้ดิน้ำต้มเนี่ยน้ำแกงเนี่ย
พ่อครัวอัตราพันโทจ้ะ
พ่อครัวกันนี่พันโทยืงพันโทยืงเก่งตั้งอ่ะเลยเก่งทุกอย่างเลยมือแต่เรื่องจะโดนทั้งหลายกี่กระสเกิลอ่ะกี่กระเด้งมัด
ดะ ดะอนุเจนตัวน้องก็
นะเธอซีเธอเจาะกะกี้กะเก่งมัด
หีไอเบนมาเป็นกะละมังเลยเฮ้ย
โอ
แดงแดง้เลย
เก่ง
ฮะ
นี่ กี่ก็ประธานทุกอย่างเลยประธานกี่อ้อยก็ประธานต่างอ่ะเลย
ใคร
คันลวกหม้อ
นี่ก็อย่าไปนี่อย่าไปนี่
คันลวกหม้อกำลังกินแซ่บ
เตาจันทบุรีก็นึกแต่จะกูดมัวไปน้องบอสมองกระทบกระเทือนมาดอยไปเด้งเรื่องบอน้ออันเอ้ยอันเพชร
เออเองเป็นไร ไอ้ตรงเราเองเป็นไร
โอ้ฉันแมงโกสวยใช่ไหม
ลอง
ทำไม
สมองไปกระทบกระเทือนไปนางจะกูดไปนางโอ้ยบอซีแปดนางบานซีประแคว่าอันขึ้นตัวจะนับจะน้อยหนูนะ
ไม่เป็นฉันเป็นชนกอบตัว
อ๋อต้องกลัว
นี่ก็ยายแจ้วนี่จักเตี้ยกีนี่ เคยเรียบสาวเรียบโอ้ยเต้มังไงกี่ก็จะเอายืดตัวหุ้มมุกี่หุ้มกี่เธอกับซูน
ไอ้เอาพี่หัวเราะ เอาเรียกหัวเราะไอ้เจ้าทำไม
กี่บะ
ไอ้แจ๋วอ่ะ แต่ก่อนแกใช้กวนอิม ช่วงหลังมาแกใช้กวนเอง
ไม่สว่างบ่ วันนี้เราได้อะไรกินคะเดี๋ยวดูอาหารเย็นในวันรวมแซนโดนตา อันนี้ก็คือเมื่อนอ่ะอันนี้มันแต่ยืนตัวแซนใหม่เต๋อยิงมันลุงตรงกี่เธอไงนะว่าเบาะตรอบแต่อันเยอะนี่เบาะตรอบจัง
ใช่
นี่แหละของโปรดเบาะตรับกับกินกับข้าวเหนียว
กลม กินคำเนี่ยจังไงนะอันนี้ไหนสเดติโลกินไหนเอแน่
โอ้ยปั้นข้าวเหนียวเป็นก้อนๆแล้วก็จิ้มอ่ะ
แน่สิลอเมือนสิลอเมือนกี่ว่าจังไงนะลูกอันนี้เคลียร์ลัง
มันเหมือนอ่างนะหอง
ยำด้วย
น้องอีน่ายำจ่อ
ไอ้เคลียนมันอ่าง
ผมยำด้วย
ยำสเดงจ่อบัตนามอดจ่อ
ยำ
น้อง
อัน
อยู่ในนั้น
ยำ
กินหม้อนะ
นี่ยำหองนี่ยำน้ำแตรหองนี่ของ
โ
มัน
ยืง
อ้นี่รามบานหกบายหมดเด้อหกจุ่มยังเด้อในจังไงนะลูก
ยำวุ้นเส้นเนอะ ยำวุ้นเส้นหมูยอนี่นะน่ากินน่ากิน
เอ้ยอันจองนำเสนอสราโทเตอ
โอ้ยยังจะยังเพาะพองสาโทยังเคลีย
สราโทยังติ้งบ่ใบเสเตอ
โยโต
นนะสาโท
อุ้ย
โยโตเขามีชาวดีโยโต
อย่างนั้นอย่างนั้น
สราโทนี่
อันนี้
นี่เด้อเดี๋ยวสว่างเด้ออันเยอะอุ้ยหยับเฮ้ยนี่เธอยังนาจ้ะ
นะจะยังเพาะซันสาโท
มากินข้าวก่อนเนาะ
นิยม